สวัสดีครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDAY มาอีกแล้วคอนเทนต์เดิม <laughs> คอนเทนต์แปลกๆอย่างนี้ แน่นอนครับ โจทย์จาก Netmarble เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมพามาดูโซนนี้ครับ มาที่ผลิตเลยปั๊บ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้เลยปั๊บนี่ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม ก็คือ craft artifact นั่นเอง แต่มันไม่ได้แบบว่าแบบยังไงไม่ได้ exclusive เท่ากับกิจเมครับ ที่เราสามารถ craft แบบว่ากดสุ่มไปได้เรื่อยๆ ให้มันได้ op แบบสวย4 op เลยอย่างเงี้ย แต่อันนี้จะได้สูงสุด2 op นะครับผม ซึ่งวัตถุดิบในการใช้เนี่ย drop ได้จาก instance กับ mission log 2ที่นะครับผม ก็คือส่วนนี้ ปั๊บนี่ครับ mission log กับ instance นะ ก็จะ drop มา ปุ๊บ มาดูก่อน อ่ะ ขั้นก่อน ก็จะมีต้องเรียกว่าไง มีทุกเซตเลยครับ ที่เราอยากได้เรื่องเงี้ย ยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน สมมุติผมอยากได้เป็นเซตตราประทับแล้วกันนะ ผมก็กดยืนยันเซตเลยปั๊บคราวนี้ก็จะมีให้เลือกครับ ระหว่างหัวเกาะถุงมือรองเท้า หรือส่วนของประดับนะครับผมสร้อยคอกำไลแหวนต่างหู ผมมาดูส่วนนี้แล้วกันส่วนหมวกผมเลือก <laughs> ผมเลือกหมวกแล้วกันผมก็ยืนยันเป้าหมายผลิตนะปั๊บไป มันก็จะมีตรงนี้ครับที่ต้องใช้นะ แล้วคราวนี้เนี่ย มันจะกดผลิตไปเลย ก็ได้แต่อย่าพึ่ง <laughs> ให้เรามาตรงนี้ครับ ตั้งค่า option นะ กดปั๊บ มันก็จะมีให้เลือกครับว่า op หลักเนี่ยเป็นอะไร สมมุติผมใส่ให้ hunter ใช่ไหม hunter ก็สมมุติเป็นโจมตีแล้วกัน ผมก็ใส่เป็นโจมตีเพิ่มเติมปั๊บ มันจะใช้ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย1อัน นะ1อัน แล้วคราวนี้มันมีเลือก option เสริมได้ด้วย ตรงนี้ต้องบอกก่อนครับว่าไอ้แท่งเนี่ยมัน drop ยากมากนะ drop ยากมาก ฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็คิดดีๆนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่ามัน drop อยู่2ที่ใช่ไหม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ที่นี่ครับ เนี่ย <laughs> drop 2ที่ มี drop แค่2ที่ครับ ถ้าอยากได้เพิ่มคือ นี่เลยครับ จบปัญหาด้วยสิ่งนี้ได้ มีแค่นี้นะมีสองอันนี้ นี่ได้3แพ็คต่อเดือนด้วยนะ เป็นไงเรา5แพ็คต่อเดือนนะ จัดไป ถ้าใครไอ้นี่แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำ <laughs> ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะ ก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อปั๊บ ตรงนี้ใช่ไหมผมส่วนหัวผมอยากได้เป็นพลังโจมตีเพิ่มเติม แล้วคราวนี้เนี่ย option เสริมเนี่ยมันจะได้2อันใช่ไหมครับผม ก็สมมุติผมอยากได้แบบโจมมีใช่ไหมผมอยากได้โจมเปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้ามา มันจะใช้1อันครับ แล้วอีก op หนึ่งเนี่ยมันจะใช้3เลย คันนั้น ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะ craft เนี่ยก็ตัดสินใจดีๆนะ ก็ ว่าเราอยากได้ชิ้นไหนแบบสำคัญจริงๆมันไม่ drop สักทีนึงอะไรเงี้ย drop มามันห่วยมากเลยอะไรเงี้ยคือไม่ไหวแล้วตัวนี้มันคือพร้อมเล่นแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็เนี่ยครับก็ <laughs> ตัดสินใจดีๆนะก็เวลาเลือกอะครับ มันจะมีส่วน ต้องเรียกว่าไงดีส่วนที่มันจะสำคัญหน่อยก็อย่างเช่น กลับไปก่อนหน้าก่อน เกราะสมมุติเราเป็นสายโจมตี สมมุติเป็นเกราะอย่างนี้นะยืนยันผลิตปั๊บตั้งค่า option อันนี้เป็นอะไรก็ได้ครับตีเพิ่มเติมอันนี้ก็แล้วแต่เลยแต่ออฟลองอะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยก็สมมุติเป็นสายโจมตีใช่ไหมเราเลือก2โจมได้ครับ เลือก2โจมมาเลย แบบนี้ ส่วนมือโจมตีอยู่แล้ว เราข้ามไปคราวนี้เป็นรองเท้า ถ้าเป็นรองเท้าก็เหมือนกันครับรองเท้าเราก็สามารถที่จะเลือกเป็น สมมุติผมเอา damage critical ผมเนี่ย2โจมนี้มาเลย แล้วก็อีก2 op เนี่ยมันจะมันไปสุ่มให้ว่ามันจะได้เป็นอะไรนะอันนี้ก็ต้องวัดดวงกันนิดนึง แบบนี้ครับ คือบางคนอาจจะแบบ มีแค่อันอย่างนี้อันเดียวแล้วกดลุ้นเลยอย่าทำนะเปลืองนะ drop ยากนะ drop ยากมาก ฉะนั้นเนี่ยรอสัก3อันอย่างเงี้ยครับได้3อันแล้วค่อยมาทำอย่างนี้ก็ได้ครับ นะก็จะมีตรงส่วนนี้ถ้าเป็นส่วนของประดับ ก็เช่นกันครับก็จะมีส่วนสร้อยคอที่เราสามารถทำ2โจมได้กำไล2โจมได้และหูก็2โจมได้เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับนะครับ option มาเนี่ย2โจมเงี้ย แบบนี้นะเช่นกันครับถ้าเป็นพวกสายป้องกันที่เน้นพลังป้องกันอย่างเงี้ยเราก็แบบเดียวกันเลยครับ มันจะอันนี้นิดนึงนะถ้าเป็นแบบของป้องกันอ่ะสมมุติเป็นหัวเนี่ยมันก็จะเป็นสมมุติเป็นป้องกันเพิ่มเติมออฟลองก็เป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์ครับที่เหลือก็แล้วแต่สุ่มเอาก็ได้ใช้อันเดียวแล้วสุ่มอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าหรืออยากได้แบบสวยๆหน่อยแบบให้หัวมันมีขี้ติดมาบ้างอะไรเงี้ยจะได้ไม่ลำบากอะไรเงี้ยส่วนเสื้อก็เป็นมีครับเป็นป้องกันเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเราเลือก ป้องกันเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ออฟลองก็ให้มันเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะมีแบบ ขี้ติดมาอย่างนี้ก็ได้ แต่พอเป็นส่วนมือปุ๊บเนี่ย มือมันจะเป็นโจมตีนะมือเราก็จะสามารถเลือกป้องกัน2อันได้ เป็นอย่างนี้ไปปุ๊บอย่างนี้ครับป้องกันเนี่ยถ้าเป็นตัวป้องกันนะก็เป็น2ป้องกันอย่างนี้เลยถ้าเป็นเลือดก็2เลือดไป รองเท้าก็เช่นกันครับรองเท้าก็เลือก2ป้องกันได้เหมือนกัน ประดับก็เหมือนกันครับ ประดับ2ป้องกัน2ป้องกันอะไรเงี้ยแล้วก็2ป้องกันเราจะเลือกแบบเป็น2เงี้ยครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะตีออกป่ะนะ <laughs> บางทีได้มาแล้วแบบตีปุ๊บแม่งเลี้ยวแบบ exclusive อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูชิ้นหนึ่งที่มันแบบว่าผมเก็บไว้ดูให้มันตราตรึงเล่นน่ะเดี๋ยวพามาดู นี่ชิ้นนี้เลย สุดยอด จะเอาไปใส่ให้โทมัส นี่โอ้ยมีป้องกันเปอร์เซ็นต์กับป้องกันเพิ่มเติมว่ะตีบวกเลยนะเป็นไงครับเลี้ยวขั้นสุดครับ กูจะไม่ลงป้องกันเด็ดขาดอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงนะหรือแบบบางทีก็ออกมาดีๆมันก็มีแหละครับแต่ก็ต้องวัดดวงนิดนึงอ่ะซึ่งไออันเนี้ย มันด้วยความที่มัน drop ยากมากอะครับ ไออันล่างเนี่ย drop ยากอะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็ต้องเรียกว่ามัน ขึงจริงๆอะ แบบชิ้นเนี่ย มันยังไงมันก็ไม่ได้สักทีนึงอะไรประมาณเนี้ยครับเราก็มาครับเก็บให้ได้สัก3อันครับแล้วก็มาเลือกแบบเบิร์นออฟนี้ไป แล้วก็ไปสุ่มอีก2นะวิธีใช้งานประมาณนี้ครับไม่ได้ใช้ยากเลยง่ายๆเลยแต่เพียงแค่ว่ามัน drop โคตรยากแค่นั้นเองครับ นะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็มีสตินิดนึงไม่ใช่แบบว่า กดมันเลยอะไรเงี้ยแต่ของผมอย่างเงี้ยถ้ามีแบบ3อย่างเงี้ยบางทีผมก็กดนะ มี 3/1 เนี่ย คือมันมีเยอะอะครับมันได้มาเยอะก่อนอันนี้มีเยอะกว่านี้อีกนะผมก็ไปกดเล่น1 off เนี่ยบางทีมันขาดแบบนิดๆหน่อยๆครับแบบกำไรอยากได้กำไรธาตุอย่างเงี้ยสมมุติ ผมอยากได้กำไรธาตุอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ไหนๆก็ไหนๆวัดดวงไปเลยผมก็อยากได้ธาตุน้ำตอนนี้ชาธาตุน้ำใช่ไหมผมก็เลือกธาตุน้ำแล้วก็กดตกลงไปเลยอย่างเงี้ยค้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ ธาตุน้ำ ชาเน้นพลังชีวิตใช่ไหมก็อย่างเงี้ย2 off อย่างงี้ ประมาณนี้นะครับผมกับการ craft artifact นะก็ไม่ได้ยากแต่ว่าที่มันยากก็คือมันไม่ค่อย drop แค่นั้นเองครับผมเคยแบบ16ดอกเงียบกิ๊บ นะ <laughs> ลงต่ออีก8ดอกเงียบกิ๊บ drop ยากนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็ระวังนิดนึงแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับแต่ละชิ้นเนี่ยมันดูได้ว่าชิ้นไหนมันสามารถเบิ้ล op ได้ อันนี้ก็สำคัญนะผมในการเพิ่มค่านั้นๆที่เราจะเน้นเหมือนแบบเพิ่มค่าโจมตีที่เราเห็นโจมตีสูงๆกันอย่างนั้นนะครับ ก็จะเน้นพวก2 op นี้กันนะป้องกันสูงๆก็เน้น2ป้องกันนี้แต่ต้องตีบวกให้ลงด้วยนะ นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะสำคัญเหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม กับการ craft artifact นะครับผมระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะไม่ได้หรูหราเท่ากิจเมแต่ก็พอได้ครับพอได้กับการที่เราจะหาพวก2 op เอามาพอทดแทนได้อยู่ ก็ที่เหลือก็อีก2 op ก็ต้องไปลุ้นเอาว่าจะออกอะไรนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะถ้าชอบสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ